สวัสดีค่ะพี่น้อง มา มาจ้า มาเฮ็ดงาน เฮ็ดงานนำกันจ้า ของขบเคี้ยว นี่ มื้อนี้ได้ขนม ขนมอิหยังน้อของฝาก เอ่อ ป๊อปคอร์น ข้าวโพดคั่ว <laughs> มาเฮ็ดงานซอยข่อยแหน่เร็ว หมุนติ้วๆแท้น้อ หามุมนี่กันนะ หนาวมาใหม่พี่น้อง สายตาบ่ทันนิ่งปานใด ถามว่าข้อยเฮ็ดงานหยัง เห็นว่าข้อยเฮ็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่นี่ <laughs> โอ้ แจ้งดีแท้ ผู้ใดน้อนี่ คือเป็นอย่างนี้ งานของเรา เราทำงานอะไร มานี่ละวันเฮ็ดงาน เสร็จสิ้นจากภารกิจก็มานั่งโกโซอยู่นี้แล้วเพื่อนๆ แล้วไปหาหมอนี่ก่อน หาหมอนี่ก่อนปะนะ สหายกันเนาะพี่น้อง ไปเซฮัลโหลเพื่อนๆกันนะ ถามว่าข้อยทำงานอะไรนี่ละงานของข้อย น้ำตกหมูห้าสิบบาท น้ำตกหมู ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูราคาห้าสิบบาท แจ้งดี ลองเบิ่งจาน แจ้งดี สว่างดี ลักกินป๊อปคอร์นคนกันนะ หาหมอนี่ก่อน เริ่มเอิ่น ข้างนอกแดดขึ้น เอ้ย ข้างนอกกำลังครึ้ม อากาศ อากาศมื้อนี้ไคแหน่จ้ะพี่น้องบ่ร้อนปานใด แต่ว่าอยู่ห่างพัดลมบ่ได้ มาจ้า อืม อืม เฮ็ดงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พู้นล่ะ เว้าซะไฮโซเลยเนาะพี่น้องเนาะ พูดซะไฮโซเลยแม่วันนี่ เอาแบบอลังการงานสร้างไปเลยเนาะ บางคนก็มักตั่ว แนวใดสร้างภาพนี่มัก หยัง น้ำตกหมู เนาะ ลืมเปลี่ยนภาษา สารพันโอ้ ว่างช่วงนี้ว่างแล้วบัดนี้สิแต่งสารพันจักกลอนหนึ่งเนาะ มีคนอยากรู้ว่าแม่วันแซ่บนัวทำงานอะไรเนาะ งานอดิเรกพี่น้อง บ้านบ้านผู้บ้านไหว้พระสวดมนต์แล้วแล้วก็เฮ็ดแนวอยากแนวกิน เฮ็ดแนวอยากแนวกินแล้วแล้วก็มานั่งโกโซอยู่จั่งซี้ล่ะ นั่งหาเล่นบ้านหมู่เนาะ เล่นบ้านนั้นบ้านนี้ ไปดาวแว่น บ่ได้ซื้ออันนั้นพี่น้องบ่ได้อั่น ดาวแว่นมาใหม่ แล้วแล้วจากกับชีวิตประจำวันก็มานั่งเล่นบ้านหมู่นี่ล่ะพี่น้อง เล่นเรือนนั้นเรือนนี้ <laughs> หาเล่นเรือนนั้นเรือนนี้เด้วัน บ่บ่ได้มีหยังหลายจ้ะตื่นตื่นเช้ามาก็ ตื่นเช้ามาก็หลังจาก กินกาแฟกินอิหยังชงหยังให้ลูกให้เต้าแล้วแล้วเนาะก็กวาดบ้านถูบ้านกวาดบ้านถูบ้านทำงานบ้านสวดมนต์ไหว้พระ เฮ็ดแนวอยากแนวกินแล้วแล้วก็มานั่ง เล่นเรือนหมู่นี่ล่ะวันน่ะบ่ได้ ช่วงแต่ก่อนนี่เป็นไข้พี่น้อง เป็นผื่นเดี๋ยวสิมาเว้าประสบการณ์เรื่องผื่นคันให้ฟังอยู่เนาะเป็นเป็นคลิปต่อไป ช่วงนี้กินตำบักกอบ่ทันได้เด้อ กินหยังบ่ได้วันก็บ่กินเดะวัน บ่แม่นคนคูรูปานใด <laughs> กินอะไรไม่ได้ก็ไม่กิน กินตำบักหุ่งให้เบิ่งบ่ทันได้เดะ รอไปซะก่อนเด้อ รอไปก่อน เป็นผื่นแพ้พี่น้องผื่นแพ้ผื่นคันเนี่ยโอ้ยหงุดหงิดแรง แหน่ เสียงตับแก่ เสียงอั่น ตุ๊กแกบอกว่าเจ้าอย่าขี้โม้หลายแม่วันว่าซั้น แต่สิมาเว้าประสบการณ์ให้ฟัง ผื่นคันเนาะ หน้าร้อนนี่แหละพี่น้องเป็นคือกันบ่ ของวันนี่ได้ไปฉีดยาพู้นเดะ ได้ไปฉีดยากินยาต่อเนื่อง สี่ถึงหกชั่วโมงพู้นเดะวันน่ะ ยาแก้แพ้ ปล่อยให้เจ้าของเป็นหลายเนาะปล่อยให้เจ้าของเป็นหลายก็เลย ได้มารักษาเจ้าของโอ้เบิดเงิน ซื้อ อาหารผิวมานี่เป็นคนผิวแห้งพี่น้องผิวแห้งผิวแห้งแล้วก็สิ ถ้าปล่อยถ้าปล่อยให้ผิวแห้งแล้วสิคัน วันบัดเบิดยาตัวนี้หลายหลอดอยู่ สาม ห้า เบิดสี่หลอด เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสิมาแชร์อันนั้นเนาะประสบการณ์เรื่องผื่น ผื่นคันเนาะผื่นคันเป็นบางคนก็จะเป็นภูมิแพ้ บ่ถูกไผบ่รู้แหล้วเนาะยิ่งเกายิ่งยิ่งเกายิ่งมันยิ่งคันยิ่งเกายิ่งเกายิ่งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เป็นแล้วทรมานคือหยัง ไปซื้ออาหารผิวมากินนี่โอ้แปหลักพันพู้นล่ะผู้ใดผู้ใดบ่เจอกับตัวนี่ ผู้ใดบ่รู้นี่อี หาเว้าให้หมู่บ่ได้เดะ เจอเจ้าของนี่จังเลยล่ะเนาะพี่น้องวันนี้เจอกับตัววันแล้วโอ้ย เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เจ้าของเป็นหลายเนาะ ปล่อยให้เจ้าของเป็นหลายหลาย ช่วงนั้นอากาศมันร้อนเอาคอมมาเปิดจั่งซี้บ่ได้ คอมมาเปิดเฮ็ดงานบ่ได้พี่น้อง วันเฮ็ดงานเกี่ยวกับคอมเดะ <laughs> เว้าไฮโซ เฮ็ดงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เด้แม่วันนี่ก็ อากาศร้อนหลายใช้ไอทีหลายก็เหลือโตนเนาะพี่น้อง เหลือโตนของใช้ของสอยเรานี่แหล้ว โทรทัศน์ พัดลม ยามอากาศร้อนร้อนเราบ่กล้าเปิดไว้เดะวันเราเหลือโตน สงสารของใช้สินค้า ไอ้ เขาเรียกว่าของใช้เราเนาะ สาวน้อย ไปมาแล้วนะ อืมแค่นี้ก็ได้ มาจ้ากินป๊อปคอร์นเด้อ กินป๊อปคอร์นนำกันเด้อ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าฝากฝากในเด้อจ้าเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่วันแซ่บนัวด้วยจ้าเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่วันแซ่บนัวหน่อยนะคะ เพื่อนๆเพื่อจะได้มีกำลังแรงใจเนาะ เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้รับชมเนาะเสมอเนาะวันอัปอัปเดตคลิปเสมอเพื่อนๆนะคะไอ้ท่านไหนที่วันวันจะไปทุกทุกบ้านทุกงานเลยเด้อจ้าคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ